ที่เด็ดในงานพี่น้องโอ้คักเลยเนาะ
แกงนั่นขี้เหล็กใส่หนัง
จักหน่อยก็มุดออกดอกอีแหลกตัวมือเฮาก็ได้
แต่ว่าสิ ปลาไว้หอยก็
หาบ่อมใส่หาหอยมาออมใส่ ขึ้นไล่น้ำเด่นไฟ <laughs> โอ้ยปูนตกบ่ได้เด้ ปูนอยู่น้ำฟังน้ำ ปูนอยู่น้ำทะเล สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ลมหนาว ลมก็ถือว่าแห้ง พาพี่พาน้องเมืองเบาเบาถนอมหน่อยเรียนงามหรือว่าเบาถนอมหน่อยปากแปรไม่ต้องไอ้ดังไฟฟิง ข้างหม้อ
จ้าไอ้สารน้อยจ้ะวันนี้มาสวนตะเด็กมาพ้อผักขี้เหล็ก ก็เลยเก็บผักขี้เหล็กมาต้มไว้ ว่าสิแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง
มีภาพยนตร์ใส่อยู่แม่นบ่
แม่นเฮ็ดอันผักขี้เหล็กปรุงก็เลย เก็บอันต้มถ่าหมู่กันนะซั่นดอก
นี่เนาะอาหารอีสานบ้านเฮาใส่น้ำยานางดอกบ่คือดำๆ
บ่แล้วต้มน้ำมันนั่นออกก่อน น้ำที่สองแล้ว มันเซาขมก่อน
ใส่สองน้ำแล้ว
ท่านได้ยานางเนี่ยไปเก็บยานางให้ได้พุ่น
ทางพุ่น
แน่
แม่น้องไผเตรียมการอยู่พุ่น
สวน พอเสี่ยงอยู่พู้น ทางคูสา
ไปพี่น้องเก็บยานางนำกันเฮา
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ไปเก็บผักขา กับใบยานางพี่น้องที่พูด
อยู่สวน
ตอนเราเดียวน้องเย็น
แต่น้ำเย็น
สิไปหยัง
เก็บยานางคือหมู่แล้วดีว่าเด้
ยอดบ่ค่อยหลายปานใดผู้ใดผู้เก็บบ่
มียอดแน่บ่ล่ะ
แม่อยู่
พอได้หอมถือกินกินก็เดียวแล้ววะ
พ่อได้ใส่อยู่
ลมแห้ง
เอ้ยลมหนาว
โอ้ยเสียงสนุ
แม่น้องไผ่ใส่เสื้อสองซ้อนสามซ้อนพุ่นเด้อพี่น้องมันลม
ยังบ่อุ่นอยู่บ่ติ มันลม
หนาวคัก
มันหนาวเป็นทางการเนี่ยอย่าสิเอาฝนมาเถาะ
แม่นอยู่ สิได้เกี่ยวข้าว ไป แดง ยานางกับหมาน้อยนี่อยู่นำกันเด้อพี่น้อง
ของคู่กันว่าติ
พอเลาปลูกไว้ แต่ว่าเจ้าของเลาบ่อยู่แล้ว
โอ้ยเกี้ยวสูงๆพุ่นแม่นไผ
ไปตามกาลเวลา ไป
อยู่สูงๆพุ่น
พู้นน่ะ
พี่แม่นปลาปลาอยู่พี่
ไปจั่งใดสิเอา
เอาหาไม้กอเอา หาไม้กอเอาจักหน่อย
เก็บเอานำนี่ก็ได้ติ
พอบ่
มันสูง เอายาก
โอ้ ดึงงาเดียวเดียวกันเลยตัวนี้
เพี้ย เอากันไป อือฮึ ตัดกันเลย เคี่ยวไปพร้อม
เอาคักอีหลีเส้น ไปฮอดปานนั้นเกินพอพุ่นล่ะ
ไป พอแล้ว ล้างพี่น้อง <chuckles> แม่ม่วนเห็นในคลิปคือสิว่า โอ้ยเจ็บคักเจ็บแน่เนาะ
หมดพอดีแล้วว่าติ
บ่ดับดอกพี่น้อง เพราะว่าอันเคียนี่มันอั่นคาวไปอีกฝั่งหนึ่ง
ล้างดีๆจั่งไปย่อง
นี่สิแกงใส่ผักชีจ้ะ ชีหอมๆ ชีลาว ผัก ดอกอัญชันก็กำลังงามเป็นดอกขึ้นอีกแล้วบ่ทันได้เก็บไปอั่นตากอยู่
แกงใส่กันโลดเปยังล่ะเรา
<laughs> แม่น้องไอ้เก็บไปตากแห้งไว้ถ้าเฮ็ดอั่น
สิบ่ คักปานหยังติ
ยา สมุนไพร พอแล้วพี่น้อง <laughs> ต้มน้ำ
ย่องเอาจ้ะ
บางคนก็สิไปปั่นลางคนก็สิไปนั่นเนาะ
แม่น
เอ้าย่องเอานี่ล่ะเป็นธรรมชาติ
อ้อ แม่น ล้างมือแล้วเด้อจ้ะ
อืม
<chuckles>
<laughs>
หนาว
สิย่องยานางแตกบ่น้อหนาวปานนี้
คันหนาวมาก็มาคักมาแหน่เดะหนาวก็ดาย
ค่อยคั้นไปมันก็ได้ดอก นี่ที่เด็ดในงานพี่น้อง โอ้คักเลยเนาะ
แกงอันขี้เหล็กใส่หนัง
มันก็สุดเท่านั้นแหล้ว ได้การเดะ
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังตอนแรกว่าสิอ่อมปู
ฮอดปานนี้ อืม
หาบักหอยบ่ได้ได้พ้อผักขี้เหล็ก ก็เลยสิแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง
เอาเบิ่งหน้าว่าติ นี่ล่ะแนวแซ่บ
ให้ตำเครื่องก่อน หอมแดงพริกแห้งก่อน มื้อนี้หนาวเลยได้เฮ็ดกลางแจ้ง <laughs> อากาศหนาว โอ้ยดังไฟผิงแต่เช้าๆล่ะ
ตากแดดเนี่ยมันยังอุ่น
ผิง
ให้มันอุ่นไว้ก่อนจั่งบ่มือบ่ด้าง
อบอุ่นร่างกายไว้ก่อน
จักหน่อยก็หมุนออกลอกอีแลกตัวมือเราก็ได้
แต่ว่าดีหม้องหนึ่งมันเฮ็ดเวียกได้มันอากาศเย็นๆจั่งซี้
อือ
ได้เสียหญ้าเสียหยังในสวนกินข้าวแล้วก็ได้ทำความสะอาดสวนนี่ก็ตอน
บ่คือฝน เป็นฝนกันพอแรงเนาะ
เสียหญ้า <laughs> เสียหญ้าออก พอได้แปลน ใส่มือสิครับพี่น้อง เอาลงไป ที่อันนี้ออกจักหน่อยก่อน หนังลงไปจ้ะหนังเราต้มเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เด็กลงไปหนังลงไป โดดลงไปจ้ะ หอมแดงพริกแห้ง เครื่องหอมๆลงไป สิมาปรุงพร้อมบัดนี้ ปลาแดกไหใหญ่พอน้อยคือเก่าล่ะจ้ะ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว น้ำข้นๆลงไป จักสองทัพพี
จาก จริงๆไปเลยเนาะ
หม้อใหญ่นี่ น้ำนัวๆลงไป ของแซ่บของนัวขาดบ่ได้พี่น้องลงไป ปลาจักหน่อยจ้ะ ทำนี้ แล้ว ปิดฝาไว้ พี่น้อง
เครื่องเขาน้ำอุ่นมันจักบาทตัวนี้
รอจักคราว
เป็นจั่งใด
หาเบิ่งพี่น้อง ปูใหญ่จ้ะ ปูตัวใหญ่
แต่ออมใส่บักหอย
นี่ล่ะบ่ออมใส่หาบักหอยมาออมใส่
ปูใหญ่ใหญ่เผา
ป๊าด
ยายเภาเอาให้จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อยายเภาป๊าดสิอ่อม
เอาฝาก
นี่
แล้วบัดนี้ <laughs> อ่อมปูพี่น้อง
<laughs> แต่กำก็บ่แห้งตัวว่าติ นี่ล่ะแนวแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อไงพ่อที่เอาปูให้
เราสิ
ลูกให้หลานกิน
ต้มรึสินึ่ง
นึ่งเอาเพียงแม่น้องไผ
ต้ม
มัน
นึ่ง
ก็ได้เพิ่นว่ามันจั่งหวาน
จั่งแซ่บ
เอาต้มเอามันจั่งหวานพะนะพี่น้อง
ติเอากันเอา
มันจั่งอยู่ในนั่นว่าซั่นมีพี่น้องเพิ่นบอก เบิ่งกันน่ะพี่น้องโอ้ย สดๆรัวๆพู้นน่ะเอาต้ม ต้ม
หอมน้ำปลาแดกห่วยๆผักขาลงไปสิคักอีหลีเนาะ
หอมคักหอมแน่
เอาปิดไว้อีกจักหน่อยก่อน
จักหน่อยก่อน
สามทหารเสือ
เอ้
กาแฟว่าแต่เห็นพอถือกล้อง
ยบ่ทันได้เอิ้นชื่อเดะรู้จักว่าเราเว้าพู้นเอียงหางกัน
เว้าหา
บ่เคยเราเห็น
คักอยู่ดอกเพิ่น
นั่งแบบ
เอาอยู่พุ่นละ รอนั่นล่ะ มันหนาว ได้คุกหยังล่ะแม่
บ่ไปวัด <laughs> วัดอะไร
ครับ
น้องไปว่าสิไปหับ
อือ
ปลาหมึกยายเผาให้ก็เลยจงไว้ถ้าแม่มีตัวเดียว
โอ้
ก็เลยจงไว้ถ้าแม่
โอ้ปลาหมึกหยังคือขาวงามแท้
แม่เลยเอามาปิ้งนำ
ปลาหมึกกล้วยบ่หือเนาะสิแม่นติ
เอาให้ตัวหนึ่งก็เลยว่าปลาหมึกเอาไว้ถ้าแม่
คันบ่กล้วยก็หยวกล่ะไป
ปิ้ง
มันมีบ่พุ่นล่ะว่าปลาหมึกหยวก พอดีเลยแม่กินแกงผักขี้เหล็ก หอมห่วยๆอยู่หอมน้ำปลาแดก
ไปวัดเขาก็มา
สดร้อนๆว่าสิคักอยู่นั่นล่ะ
แม่ ใส่ผักวันนี้ ผักชีลงไป ผักอีตูผักหอม สุดผักผักคายอดมัน บอกให้มันค่อยเอามา ลงไป มาซิมมันกันนะพี่น้อง เสียงวาวก็ดื้อๆๆเนี่ย นัวๆ แต่ว่า ขอเส้นไปจักหน่อย อ่ะอันนี้ก็พอแล้ว แซ่บจ้ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องลงเนี่ย แกงผักขี้เหล็กใส่ผักชี หอมๆ ครบผักแล้วว่าผักชีผักขาผักอีตู ใส่หนังพร้อม แซ่บคัก ได้เวลาแล้วพี่น้องบัดนี้ เป่าเฮาบัดนี้ เอ้ยมาเด้อพี่น้องบัดนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังนำกัน
บ้าเสียงสนูเบาถนอมคือดังดีถึง กำลังข้างหม้อเมนูที่สอง
กินก็มาอยู่นี่
ปูเราลงจ้ะ บ่ได้อ่อมดอก ต้มอบเอา
อ้อมสามตัวนี่ก็พอกินตัวติ
อ่ะปลาหมึกหนึ่งตัวพี่น้อง อบใส่นำกันนี่ล่ะ
เอามันมา
ผัก ปิดไว้บัดนี้
บ่เห็นตัว
มันบ่มี
มิดซีรี
โหระพามีหลาย
บ่ละป้า
เอ้า
อยู่ต้นน่ะ
เก็บมาใส่อีกนะเพียง
มันมีละ เก็บไว้ใส่อีกกัน
ใส่อีกก็ได้
สิได้หอม
จ้ะ ชูรสลงไป ปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมจ้ะ มีตอนบ่ ตำแตงใส่บักกอกจ้ะนี่
ถ้าน้ำมันก็ได้ดอก
โอ้มีแต่น้ำอีหลีตัวนี้
นั่นกาแฟ
กอกจ้ะกอกแซ่บเด้อพี่น้อง ว่าสิบีบเอาเลยมันบ่แม่นตัวนี้
เป็นหยังมันแก่นติ
<laughs> มันแก่น ยั่วจักหน่อยก่อน น้ำลายแตก หอมบักกอก ใส่แต่บักกอกจ้ะ บักกอกปลาแดกชูรส ตำแบบง่ายๆ
กลืนน้ำลายน้ำแห้งไฟ <laughs> เอ้า
มาเด้อจ้าบัดนี้
ไปเบิ่งปูเฮาบัดนี้
โอ้สุกไปแล้ว
โอ้สิบ่เลยสุกหั่นบ่
เนาะ
โอ้หอมบุรพาเนาะห่วยๆ
หอมคัก
ไปได้การละฮอดปานนี้
ก็เอาเลยจ้ะพี่น้องคนปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ปูก็ได้
หมู่เขาเจ้าไปตกจั่งสิแม่นหมู่นี้บ่
ตกหยังตกปลาหมึกอะ
เนาะ ตกหมึกนี่แหม
ตกหมึกตกปู ปูมันเห็นจักแล้ว
โอ้ยปูมันตกบ่ได้เด้
<laughs>
ปูมันอยู่นำฝั่งน้ำ
ปูอ่ะ
อยู่นำทะเล
โอ้ใหญ่ปานนี้
เห็นเขาไปจับเอาดอกว่าเบิ่งในคลิป แต่ว่าบ่เคยเห็นดอกเห็นแต่ปูอิหยังปูลมที่แล่นอยู่นำฝั่งหาดทรายนี่
เจ้าปูหยังล่ะพี่น้องมันบ่ได้อยู่ทะเลเนาะ
ไปอยู่ชะอำไปพาไปไล่อยู่ ได้การแล้วฮอดปานนี้ พาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
กับปูใหญ่ นี่
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายมีตำแตงมี แกงผักขี้เหล็กใส่หนังนี่โอ้ยหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็ที่เด็ดคือกัน ปูหมึก มาพี่น้องมากินข้าวง่ายน้ำหมู่พี่รุ่น บรรยากาศเย็นแซ่บๆนำกันตอนเช้า
เด้อพี่น้องเลย
จบแล้ว
กินข้าวในสวนนำกัน โอ้บรรยากาศ
อากาศหนาวนั่นแหล้ว
หนาวหนาว เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ครบพอดีพอดีหนังกับเปื่อย มาเด้อพี่สุหมองสุบอนแล้วครับ กินแกงผักขี้เหล็ก โอ้หลายแนวอยู่ทั้งปูทั้งตำแตงโอ้
ไม่ได้กินโดนนะได้แกงผักเหล็ก ไม่หมดโดน บรรยากาศ
ต้นก่อนละ มันอยู่ในไหนเนาะ
แต่ว่ากลาง แกงผักขี้เหล็ก
หวานดีตัวละ
ไปยังไงแกงผักขี้เหล็กกันครับ ผมเอาไว้กิน
เริ่มเอาเริ่มมือด่าง
ดีคือกันเราสิได้เจอทุกฤดู
ฝนก็มีแต่ ร้อนกับอันฝน มันขึ้นลมแห้งเลยมันขึ้น มันอยู่
ฝนบ่ตกมื้อคืน โอ้โห เขาก็ว่ามันลิ้นอยู่ ลิ้นปักแป๊กแป๊กแม่ป้าบอกแม่
บ่ อืม
ตัวข้าวเดียวพ่อ อย่างบ่พ่อเปียกย้อนดอกมันขึ้น
เขานี่เฝ้าเต็ม สิไว้ใส่แน่
ขอไล่กับติดเหล้า
เฮ็ดนาผู้เดียวได้หลายครับ
ถึงบ่แล้ว มาเด้อเฮียเผา <laughs> ขอบคุณหลายๆโอปูให้ลูกหลานมากิน
ถ้าเจ้าเห็นเวียกเวลามีผู้ฝากมากิน ต้องขนเขา ขนขึ้นขนลงอยู่หั่นน่ะ <laughs> ความเขา เราสิเอาไปหม้องใด สิเอามาอีกเพราะท่านมีหม้องไว้อีก <laughs> เกี่ยวบ่ทันแล้ว
อ๋อบ่ทันแล้วอยู่
ว่า
ป๊าด
เมื่อโชคเจริญของบ้านมาแล้ว
นี่ขนใส่กัน
<laughs> ยังบ่ได้ ตากยาก
การโบราณเนาะ ลาว
ช่วงจะพ่อได้กินเอาในก็ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณที่คอยเป็นกำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยขอบคุณเงี้ยเผาเด้อที่ให้ปูมาอยู่มากิน ยังได้ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า